นี่คือคฤหาสน์หรูระดับ ร้อย ล้านบนทำเลพระราม เก้า กรุงเทพกรีฑาครับ เข้ามาจะได้เจอกับภูมิทัศน์ของโครงการที่อลังการ และประณีตยันรายละเอียดเล็กๆ มีต้นแบบมาจากมหาวิหารที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของอิตาลี พรั่งพร้อมด้วยหลากหลาย activity ที่ถูกดีไซน์มาให้รองรับขั้นกว่าของรสนิยมของผู้อยู่อาศัยที่นี่ แบบบ้านของโครงการนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นรูปทรงคฤหาสน์สามชั้นสไตล์ Modern Luxury ไฮไลท์ของชั้นหนึ่งคือโถงรับแขกที่หรูหรา ด้วยการออกแบบเพดานให้เป็นแบบ Double Volume ซึ่งพื้นที่รับแขกเนี่ยสามารถเชื่อมยาวมาถึงบริเวณแกรนด์เปียโนตรงนี้เลยครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นโซนรับประทานอาหารขนาดใหญ่ และด้วยขนาดพื้นที่ที่กว้างมากๆ ทำให้สามารถจัดฟังก์ชันเคาน์เตอร์บาร์หรือ pantry บริเวณนี้ได้ด้วย และมีหนึ่งห้องครัวที่เชื่อมต่อกับโซน maid plaza ด้านหลัง และสำหรับบ้านใครที่มีผู้สูงอายุเขาก็มีหนึ่งห้องนอนชั้นล่างมาให้เรียบร้อย ซึ่งเราสามารถปรับเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ครับ และแน่นอนว่าการขึ้นลงของคฤหาสน์หลังนี้ก็มีลิฟต์ส่วนตัวมารองรับครับ ซึ่งขึ้นมาที่ชั้นสองเนี่ยจะเจอกับหนึ่ง Family Area ที่ข้างๆกันเป็นพื้นที่พักผ่อนแบบ outdoor ขนาดใหญ่ และนี่คือ Master Bedroom ห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของคฤหาสน์หลังนี้ ซึ่งด้วยขนาดก็สามารถทำให้เราแบ่งโซนการใช้งานในห้องนี้ได้แบบเต็มที่มากๆ ภายในห้องน้ำส่วนตัวก็มีอ่างอาบน้ำมาไว้ให้ด้วย แล้วอีกทางด้านหนึ่งของชั้นนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งห้องนอนกว้างๆครับ มาต่อกันที่ชั้น สาม จะเจอกับหนึ่งพื้นที่อเนกประสงค์ ก่อนจะเข้าไปเจอกับอีก สอง ห้องนอนที่สามารถปรับสักห้องให้เป็นห้องพักผ่อนของบ้านก็ได้ครับ ทำเลของที่นี่อยู่ติดถนนกรุงเทพกรีฑาที่เชื่อมเข้าพระรามเก้าและเอกมัยได้อย่างสะดวกสบาย ที่สำคัญยังใกล้โรงเรียนนานาชาติถึง สอง แห่ง ทั้ง Wellington และ Brighton College บอกได้อย่างเต็มปากเลยครับว่านี่คืออีกหนึ่งโครงการหรูที่สวยที่สุดของโซนนี้เลย แกรนด์ บางกอกบูเลอวาร์ดพระรามเก้า กรุงเทพกรีฑา